ในส่วนของเรื่อง การเพิ่มอุปทาน ก็ยังเป็นประเด็นอยู่ ในเรื่องของการแก้ปัญหา พลังงานของไทย ประเทศไทยมีข้อได้เปรียบที่ผมเรียนไป แต่ต้นนะครับว่าเรามีศักยภาพที่จะปลูกพืชพลังงานได้ไม่ว่าจะเป็นอ้อยหรือมันสำปะหลังที่สามารถนำมาผลิตเอทานอลใช้แทนน้ำมันที่ต้องนำเข้าได้ แต่ข้อได้เปรียบส่วนนี้ ท่านผู้นำฝ่ายค้านได้เกริ่นไว้ตั้งแต่เมื่อวาน ก็ได้รับการปฏิเสธจากกระทรวงการคลังอีกเช่นเคย และท่านผู้นำฝ่ายค้าน ก็ได้เรียนท่านนายกรัฐมนตรีไว้ ว่านี่ก็เป็นหนึ่งในสาเหตุนะครับที่เราไม่ได้แกล้งที่จะเลือกอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีจากพรรคพลังประชาชนอย่างเดียว เมื่อสักครู่ท่านรัฐมนตรีพลังงานนั่งอยู่ตรงนี้ ผมก็จะขอเรียนว่าท่านมีความจริงใจ ในการที่จะนำเสนอนโยบาย เพื่อที่จะให้โอกาส อุตสาหกรรมเอทานอลทั้งในแง่ของการผลิตการใช้การบริโภค ให้มีโอกาสขึ้นมาทดแทนการใช้น้ำมันที่ต้องนำเข้าจากต่างประเทศ แต่สุดท้ายก็ได้รับการปฏิเสธ ทางกระทรวงการคลังไม่ได้พิจารณาข้อเสนอของทาง อุตสาหกรรมทางพลังงานด้วยความจริงใจ ท่านหัวหน้าฝ่ายค้าน ได้ เรียนถึงมติครม.เมื่อวันที่ 17 มิถุนายนที่เพิ่งผ่านมานะครับ ว่าจากข้อสรุปของการประชุม ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานร่วมกัน กับทางอุตสาหกรรม มีข้อสรุปมาชัดเจนที่อ่านแล้วก็น่าละอายใจ รายงานนี้ได้สรุปให้เห็นนะครับว่ามีการประชุมหารือกับบริษัทรถยนต์ 11 บริษัทเมื่อวันที่ 5 มิถุนายนที่เพิ่งผ่านไป สรุปเลยนะครับ ว่าบริษัทรถยนต์ทุกรายมีความเห็นว่ารัฐบาลต้องมีความชัดเจนในการกำหนดทิศทางด้านพลังงานของประเทศ ทั้งในส่วนของนโยบาย NGV LPG E20 E85 และ Biodiesel นอกจากนี้ครับอุตสาหกรรมรถยนต์เขาเสนอแนะมาอีกต่างหาก ผมขออนุญาตอ่านครับท่านประธาน ว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดควรมีการประสานงานและประชุมหารือร่วมกันจนได้ข้อยุติก่อนกำหนดเป็นนโยบายไม่ใช่ต่างคนต่างทำในปัจจุบัน นี่เป็นปัญหาในการบริหารจัดการ และสุดท้ายผลลัพธ์ ก็คือข้อเสนอในเชิงภาษีของทางกระทรวงการคลัง ที่ไม่สามารถที่จะเอื้อต่อการพัฒนาอุตสาหกรรม พลังงานทดแทนอย่างแท้จริงได้ ที่ท่านรัฐมนตรีรับผิดชอบโดยตรงก็คือโครงสร้างภาษี แทนที่จะใช้ตรรกะเดียวกันในการคำนวณภาษีอย่างที่กรมสรรพสามิตใช้ กับแก๊สโซฮอล ท่านกลับ คำนวณออกมาทำให้ภาษี ต่อลิตรสูงถึงเกือบ2.60 บาท ทั้งที่ตามตรรกะเดียวกันและถ้าท่านมีความจริงใจ ต่อการพัฒนาอุตสาหกรรม พลังงานทดแทนโดยการใช้เอทานอล อัตราภาษีที่ควรจะอยู่ที่เพียงแค่55 สตางค์ต่อลิตร นี่อาจจะเป็นตัวอย่าง นโยบายเศษสตางค์ของท่านนายกที่จะประสบความสำเร็จได้ นอกจาก ประโยชน์ ต่อผู้บริโภคแล้ว การพัฒนาอุตสาหกรรมเอทานอลก็จะส่งผลในแง่ของรายได้ให้กับชาวไร่ไม่ว่าจะเป็นชาวไร่อ้อย หรือชาวไร่มันสำปะหลัง แต่ตามที่ผมได้เรียนท่านไม่ได้แสดงความจริงใจ ในแง่ของการสนับสนุนนโยบายนี้ นโยบายเศรษฐกิจอีกส่วนหนึ่งที่ผมต้องขอเรียนว่าผมผิดหวัง ในตัวท่านรัฐมนตรีอย่างมาก ก็คือนโยบายเศรษฐกิจ ที่จะไปช่วยแก้ปัญหา3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ผมจะขอเรียนท่านรัฐมนตรี ว่าเมื่อ3 อาทิตย์ที่แล้ว ผมและเพื่อน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากพรรคประชาธิปัตย์ร่วม50ชีวิต ได้เดินทางไปเยี่ยมเยือนพี่น้อง ที่นราธิวาสยะลาและปัตตานี แต่ส่วนที่ผมจะนำมาเล่าให้ท่านรัฐมนตรีฟังในวันนี้เนี่ย ก็คือความแปลกใจของผม ผมนึกว่า ชาวบ้านทุกคนที่ผมพบไม่ว่าจะเป็นชาวพุทธชาวมุสลิมที่เรามีโอกาสไปเยี่ยมเยือน จะมาร้องเรียนในเรื่องของความปลอดภัย จะมาร้องเรียนเรื่องของความมั่นคง หาไม่ได้ครับ เรื่องเหล่านั้นเนี่ยผมเข้าใจว่าในระดับหนึ่งไม่ใช่ว่าปัญหาลดลง แต่เขา ทำใจและมีการปรับตัวได้ วิถีชีวิตเปลี่ยน แต่ก็มีความจำเป็น แต่เรื่องที่เขามาร้องเรียนกับผม และฝากผมมาเรียนกับท่านรัฐมนตรีว่าเขาปรับไม่ได้จริงๆรับสภาพไม่ไหวแล้วก็คือเรื่องของค่าครองชีพเรื่องปัญหาเศรษฐกิจ และสาเหตุที่เขารับสภาพไม่ได้เพราะเขาไม่เห็นทางออกเลยครับไม่มีนโยบายของรัฐบาลเลย ที่ท่านรัฐมนตรี สามารถที่จะนำเสนอ เพื่อที่จะ ให้เขาเห็นแสงสว่างให้เขาพอเห็นโอกาส ว่าระดับเศรษฐกิจของเขาจะมีการพัฒนานำมาสู่การแก้ปัญหาเรื่องของความมั่นคงต่อไป ผมขออนุญาตยกตัวอย่างเรื่องง่ายๆที่ท่านสามารถที่จะทำได้ ณวันนี้นักธุรกิจ3จังหวัดชายแดนภาคใต้อยู่ได้ส่วนหนึ่ง ก็เพราะเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำที่รัฐบาลในอดีตเคยอนุมัติผ่านธนาคารแห่งประเทศไทย 25,000 ล้าน อัตราดอกเบี้ย 1.5% จะครบเทอมต้องชำระหนี้คืนต้นปี 53 สิ่งที่เขาต้องการตอนนี้ก็คือการยืนยันจากรัฐบาลจากท่านรัฐมนตรีว่ายังจะคงไว้ซึ่งนโยบายนี้ให้กับเขาหรือไม่ ขอให้คงไว้เถอะครับ ไม่มีตรงนี้ผมคิดว่าเขาอยู่ไม่ได้ปิดกิจการ พี่น้องชาวใต้ จะต้องตกงานกันอีก อีกเรื่องหนึ่งที่อยู่ในวิสัยที่ท่านจะทำให้กับเขาได้เลยก็คือการเสนอ ภาษีเพื่อจูงใจให้มีการลงทุนอย่างแท้จริง ในพื้นที่3จังหวัดชายแดนแต่ท่านยังไม่ได้พิจารณาจะทำมีมติ การกำหนดเขตเศรษฐกิจพิเศษ ให้กับ3จังหวัดชายแดนภาคใต้มาหลายยุคหลายสมัย แต่ จนถึงวันนี้ในช่วงที่ ปัญหาเรื่องความมั่นคง ยังไม่จากเราไปท่านกลับไม่ให้เวลาในการที่จะพิจารณา พี่น้องนักธุรกิจใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้กำลังรอท่านอยู่ณวันนี้ผมก็ยังอยากจะฝากความหวังให้กับท่านว่าเขายังรออยู่ครับยังไม่ถึงกับ สิ้นหวังในตัวท่าน เพราะนั้น ทั้งหมดนี้เนี่ย ที่ผมได้อภิปรายมาก็เป็นเรื่องที่ ท่านสามารถที่จะทำได้ในแง่ของการเข้าไปทำความเข้าใจกับปัญหาในแง่ของการกำหนดนโยบายที่เหมาะสม และในแง่ของการที่ท่านควรจะต้องมีความจริงใจ ในการต้องการที่จะแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน แต่ที่น่าเสียดายครับท่านประธาน ก็คือไอ้เรื่องที่ทำได้เนี่ย นอกจากท่านรัฐมนตรีไม่ทำแล้ว เรื่องที่ไม่สมควรจะทำ ท่านกลับหยิบยกขึ้นมาพิจารณา